หนังท้องตึงหนังตาหย่อน
<laughs> อ้วนพี่น้องมีแต่คนอ้วน สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับผู้ให้ไงผัวเมียคู่นี้พี่น้องเอ้ย
ผัวเมียยังล่ะเขาเอิ้น
ผัวเมียพี่บ้า
ใช่
อะไรนะ
ผีเน่ากับโลงผุ แต่ก็ดีเลยนะพี่น้องพี่เน่ากับโลงผุนี่มันดีเลยพี่น้อง มันดีตรงอย่างมันมันดีตรงว่าความซื่อสัตย์นี่ ดีตรงความซื่อสัตย์นี่แหละผีเน่ากับโลงผุนะ เออ ไม่จากไปไหน และไม่ไปจากกัน <laughs> เออเอาเอามาเข้าประเด็นเด้อ ประเด็นด่ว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 น มื้อนี้กาข้างโคกกับบันทมเบิดมือเบิดเว้น ตื่นขึ้นมาก็หาแนวกินพาลูกเต้ากินหมูกระทะอิ่ม เออก็มานั่งท้องตึงอยู่นี่ล่ะพี่น้องก็สิ ก็สิขอมาเว้าอันนี้พวกคอมเมนต์อัน ดำนะมันเป็นอะไรเนาะพี่น้องค่ะเป็นหยังหลายบ่ ฮะ สุเป็นหยังหลายบ่สุเป็นหยังหลายบ่ สุมาเว้าหยังให้กูนี่กูบ่ได้เว้าให้ไผได้มื้อนี้กูอยู่ของกูแล้วได้มื้อนี้ได้ เออ ประเด็นแรกก็คือหนึ่ง ผัวนี่ก็มักเว้าให้เมียนี่เดือดมักเว้าให้เมียนี่สูน มันบ่ได้เกี่ยวดอก อืม กับผัวเมียกันมีหยังก็ต้องเว้าสู่กันฟัง เนาะไม่ได้เกี่ยวว่าผัวนี่ต้องมานั่งจำประแจมักเว้าให้เมียเดือดนู่นนี่นั่นก็บ่ดอกแต่อยู่บ่ได้กูก็เห็นอยู่แล้วคอมเมนต์นะฮะเพียงแต่ว่ากูบ่อยากเว้าซื่อๆถ้าบังเอิญผัวกูเจาะประเด็นเข้ามากูก็เลยอยากหาแนวเว้าว่าซั่นซะ เออ แล้วแต่สู้สิฟังบ่ฟังก็แล้วแต่อันนี้เห็นเด้อ สิบอกว่าให้ ประเด็นทุกเรื่อง ทุกอย่าง มีคอมเมนต์ว่าเมื่อวานนี่หยุดเถอะหยุดที่จะทำกระทำแบบนี้หยุดตอบโต้หยุดหยาบคายหยุดถุยน้ำลาย หยุดด่าคนมั่วๆหยุดด่าคนไปทั่วว่าเด้พี่น้องคะ โอ้ กูก็บอกเข้าใจว่ามึงมีอำนาจขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะมาสั่งให้กูหยุดขนาดนั้น กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ เออ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นล้วนแต่ตัวเองทั้งนั้นว่าสั่นได้พี่น้อง อืม เออก็ยอมรับอยู่ดอก ยอมรับอยู่ค่ะ ล้วนแต่ตัวเองค่ะก็ยอมรับอยู่ เออสิ่งไหนที่กูผิดพลาดกูก็ยอมรับเบิดนั่นแหละสิ่งที่ไหนกูเฮ็ดผิดเฮ็ดเฮ็ดผิดพลาดต่อชาวโลกต่อต่อสังคมเนาะ ก็ยอมรับผิดเบิดสิ่งที่ผ่านมาบ่แม่นว่าบ่ยอมรับ กูพยายามที่จะนิ่งแล้วกูพยายามที่จะอยู่แต่ครอบครัวกูแล้วกูพยายามที่จะไม่เอ่ยถึงใครด้วยซ้ำไป กูพยายามที่จะทำคลิปทำคลิปทำกับข้าวกินไปกับลูกกับผัวไปทุกสิ่งทุกอย่างกูพยายามมาหมดแล้ว นะ แต่ว่า จะมาโทษว่ากูนี่ออกมาตอบโต้มาถุยน้ำลายใส่คน เอาไปทานโทษนะคะ ส่วนน้ำลายผู้ใดอยากรับก็รับเอา เรื่องน้ำลายนะโดนผู้ใดกับผู้นั้นรับ แต่ผู้ใดบ่รับมันก็บ่โดนเด้อพี่น้องของแนวนี้ค่ะ เออ ของแบบนี้ตบมือข้างเดียวมันไม่ดังนะคะ จะบอกไว้เลย เออ สิ่งที่เจ้าเว้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดเพราะปากตัวเองทั้งนั้น เปิดเพราะการกระทำตัวเองทั้งนั้น เออ ก็กูยอมรับผิดอะเด้กู กูสิ่งที่กูทำผิดกูก็ขอโทษไปแล้วไง เออ เวลาทำไม่คิด และเวลานั้นก็ออกคลิปมาขอโทษนั้น สรุปแล้วจะให้มันยังไง จะให้ยังไง สรุปแล้วคือกูทำอะไรผิดกูก็ไม่ต้องขอโทษใช่ป่ะ ต่อไปนี้กูไม่ต้องขอโทษใช่ไหม เพราะว่าคำขอโทษมันไม่มีประโยชน์ไง คำขอโทษมันไม่มีผลต่อตัวเอง แม่นปะล่ะ เออ ขอโทษไปก็แค่นั้นเป็นคำขอโทษตอหลอกตอแหล
บ่แม่นคำว่าขอโทษเขาขอโทษ
อืม
เอฟ ซี ผู้เพิ่นดีๆหาเข้าเด้
อืม
อันผู้มันเออ
เอาแต่มันพูดมาบอกว่า พอทำไม่คิด แต่เวลาทำแล้วออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ
ไม่ใช่อันนั้นเขาเรียกว่ามั่วๆพิมพ์มั่วๆจริงๆเอฟ
อืม อืม
ซี ที่เขาเข้าใจก็มีเขาก็ถามคืนอยู่พี่เห็นอยู่คอมเมนต์นั้นน่ะ
อืม
เขาก็ถามว่าเขาไปทำอะไรผิดเลยเขาก็ทำคลิปของเขาก็มี
อืม
คือว่าที่บอกเพชรบอกว่าขอโทษขออภัยคือ เอฟ ซี ที่เขารักเรา เอฟ ซี ช่องของเราแต่คนไม่เข้าใจมันก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกันเราก็ขอโทษ เอฟ ซี ดีๆที่ว่าเขารักครอบครัวเราจริงๆนะ
เออ
เรากลัวว่าเขาเสียความรู้สึก
อืม
เราแคร์ความรู้สึกของคนที่รักเรานะ
ใช่
เออที่เราขอโทษไม่ใช่ขอโทษพวกที่มาเกลียดเรานะเออ
พวกเหี้ยๆอืม
ต้องเข้าใจด้วย
เออ พวกเหี้ยๆนะกูบอกขอโทษดอก
อืมเราขอโทษคนที่เขามีความรู้สึกดีๆกับครอบครัวเราที่เขาดูแต่เขาไม่ได้คอมเมนต์ที่เขาให้กำลังใจอืม
อืม ปากขึ้นก็มิแต่ว่าเฮานี่หยาบคาย
อืม
โอ้ คนที่ด่าครอบครัวกูน่ะบ่เคยหยาบคายเลยว่าซั่นเถอะ สุภาพมากว่าซั่นเถอะ ไปตาเอาคันหาไปกราบเศร้ากราบแรงว่าซั่นเถอะ เออ กูถามซะแน่ เออ อะไรก็ให้หยุด อะไรก็ให้หยุด หยุดทุกสิ่ง หยุดทุกอย่าง เขาบ่บอกกูหยุดหายใจซะ มันแล้วซะ เออ ถ้ามีอำนาจหลายปะนะ เออ หยุดเดี๋ยวกูหายใจซะละสู้ก็ได้ อืม พอคนอื่นด่าครอบครัวกูกลับไปอัน กลับไปสรรเสริญ กลับไปย่องย่อเขา เออ กลับไปเข้าข้างคนพวกนั้น กูไม่ได้ว่าดอกเข้าข้างบ่เข้าข้าง กูไม่ได้ขาดความอบอุ่น แต่กูอยากให้เวลาเบิ่งคลิปนะก็ให้ความเป็นธรรมแน่ คือจังสิแหละ ออกมาว่าให้กูมาว่าให้กู นับวันยิ่งเยียวยา เกินเยียวยาก็ได้ เกินเยียวยาบอกเพิ่นนะกูก็ว่าบ่เป็นเว้ย
เยอะ
เออ จะเกินนั่นก็เกิน บ่เกินนั่นก็แล้วแต่ดอก กูบ่ได้สอนดอก อืม ประเด็นเรื่องหม้อ หม้อกระทะก็ด้ามหม้อกระทะสกปรกมาก โอ้ กูก็บ่ได้กินหม่องด้ามมันแหละมันสกปรกก็ได้ <laughs> เออเคียงก็ขึ้นลามสันโอ้ยเคียงมันก็ซีงสันซื่อๆดอกกูก็คัดแล้ว เออเห็นไหมสามันเก่ามันดำเนาะของมันเก่าบ่ว่าดอกดำปุ๊บวีถิ่มปั๊บกูบ่เป็นคนรวยเออกูก็ใส่จนมันห่างจนมันดอกกูแหละดำก็สร้างฮีแมมเถอะเออเพราะว่ากูก็ล้างแล้วกูก็ทูแล้วว่าซั่นซะ เออ กูอยากเห็นแน่เนาะบ้านมึงอะเนาะ คือสิใส่แต่ของสวยๆงามๆเนาะคือสิดำยังนิดๆหน่อยๆวีถิ่มแล้วเนาะ เออกูน่ะมันคนโสกโปรกกูมันคนโสโครกไอ้พวกผู้ดีตีนงามแบบสู้น่ะก็จะบ่ต้องมาเบิง เออบ่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์นั่นสิ่งของในบ้านในเรือนเขา เด้อ ด้านแม่กระทะสกปรกมากว่าซั่นนะกูบ่ได้กินน้ำด้ามมันค่ะอืม เด้อ ปากขึ้นเบ้าขึ้นนี่คือจุเพิ่นเนียนโรยด้วยดอกกุหลาบนี่ เออ
เอาขั้วบ้านนอกเขาอยู่แบบบ้านนอก
ครัวบ้านนอกต้องเข้าใจนะครัวบ้านนอกกับครัวบ้านบ้านต้องเข้าใจด้วยนะ อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าบ้านนอกและบ้านบ้านแล้วจะทำสกปรก
เนี่ยปีเท่ากันให้ตะวันนอกกับไพ่ไปมา
อืมบ่เห็นบ่มันเว้าใส่อยู่หั่น เออ จับไอ้เว้าเพื่อนน่ะนั่งอีนั่งคิงนี่คือกันบ่แล้วบ่ทั่วบ่ทั่วบ่แล้ว เออ เอาให้ไปอยู่นำสาวอ้นเอาไปอยู่กับแม่เหมิน จะไปอยู่ทำไมกับสาวมนอยู่เพื่ออะไร เว้าอยู่หั่นแหละ อยู่ให้เขาขกศอกทำไมขกสับทำไมไปให้เขาอยู่กับลูกกับผัวเขานั่นแหละเขาอยากอยู่อย่างนั้น อยู่ไซมันนักหัวปอดสุบ่ มาคิงไปนั่งคอสุอยู่บ่สุจะสิมาเดือดร้อน มาคิงมันอยู่น้ำกูมันเดือดร้อนเงินในกระเป๋าสุบ่แต่มันเดือดร้อนกระเป๋ากูนี่ร้านกูอยู่น้ำกูนั่น ซึ่งกูบ่เคยเว้าหยังให้มัน อ่า สุเข้าใจบ่
แต่คนเดือดร้อน
สิ่งที่กูใส่ที่กูจ่ายที่กูเลี้ยงเกลือมันมาแต่ละมื้อแต่ละวันนั่นซัวบดเข่าเป็นเท่าไรบดน้ำเป็นเท่าไรถ้ากูสิเว้าแล้วนะ เออ สุเข้าใจบ่ มันไม่เดือดร้อนเงินผู้ใดมันเดือดร้อนเงินในกระเป๋ากูนี่ กูเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานกูนั่นกูไม่ได้ไปขอเงินไผอีก เออเข้าใจบ่ ทุกข์กูก็อยู่สมทุกข์อยู่ เวลามีกินดีก็กินไปบ่มีกินดีก็บ่แล้วไปมีเวียกเฮ็ดก็ต้องเฮ็ด เออมีหญ้าให้เสียก็ต้องเฮ็ดบ่แม่นพาเสียหญ้าแต่สิมาว่ากูทารุณลูกอ่าลูกเต้าทารุณลูกหลาน อืม เมื่อก่อนไม่เคยหยังกับเพิ่นว่า เมื่อก่อนไม่เคยเห็นว่ามันอยากจะทำเสียหญ้าเสียยุงเลยพอมีลูกมีหลานมาอยู่ด้วยก็อยากพามันทำ อืมพวกเขาอารักเอาเปรียบมันว่าซ่านพี่น้องเว้ามาแต่ละคำ อีพวกเหี้ย เออกูก็ต้องพาเห็ดละว่าเวียกงาน ที่อยู่ซื่อๆได้ไหน เออพอผัวนะปล่อยให้นอนเล่นอยู่บนบ้านขี้ค้านไปวันๆงานการไม่รู้จักทำ อืมเออบ่เฮ็ดกับบ่เฮ็ดดอกสู้บ่ได้หาเขามาให้กูมาดอกสู้กูบ่มีกินกับเรื่องของกูว่าเป็นเรื่องของสู สู้บ่ต้องมาเว้าสู้กู คะแนนสูดีพ่อน่ะนะ กูบอกสูนะเอาชีวิตครอบครัวสูนะให้มันรอดก่อน ถ้าว่าแล้วเออ กูเอารอดอยู่แล้วน่ะ ครอบครัวกูมีงานมีการมั่นคง เออ กูก็ดีใจนำ อย่ามายากนะครอบครัวสกปรกโสโครกโสมุมแบบครอบครัวกูเลยนะจ๊ะ เออ ฝากให้คิด เออ เดือดร้อนไปเบิด อืม หมอดำกับพิษหัวปอดสู เออธนากูจะเอาขี่มาท่าหมอไทยสู้เบิ่งนั่นสุชิรับได้บ่ เอ้ยบ่ได้มีแต่ครอบครัวกูดอกใส่เคียงดำใส่หมอดำนะเบิดคนในโลกไปนี่ถ้าสู้สิไปหาจับผิดเขานะ นะ เออ กับอีกคอมเมนต์หนึ่งคือกันเด้ กูบอกสู้เลยอย่ามาเปรียบเทียบพี่กับน้องใส่เขาใส่กัน สู้บ่ต้องไปเปรียบเทียบนางอ้นกับกู ถ้าน้องกูดีสำหรับสู้สู้ก็ไปย่องย่อสารเสริญไปกราบเศร้ากราบแรงกูบ่ได้ว่า เออ กูก็ดีใจนำแต่บ่ต้องมาว่าว่านางอ้นนิสัยดีกว่านางมน นางมนนิสัยไม่ดีแย่มากเลย ไม่มีใครรักไม่มีใครชอบ กูบ่ได้เงิด อืม เด้อ สู้สิไปหักผู้ใดสู้ก็ไป กูบ่ได้เงิดหนังหนาสู้ดอก เออซ้ำนี่แหละกูค้านเว้า เออ